ดูเรื่องนี้ดีกว่านะคะ ความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เมื่อมีคนมาซื้อของนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าเขาโอนเงินให้แล้ว แต่จริงๆไม่ได้โอนค่ะ โอ้โห เงินหายไปเป็นแสนเลยค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
จะมาบอกถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะที่ขายของตามตลาดหรือขายของที่ไหนนะคะ
ภายในตลาดสดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ จะเห็นนะคุณผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนั่งยองๆยกมือไหว้กล่าวขอโทษเจ้าของร้านขายไก่สดค่ะ
ที่รับเงินเป็นเงินโอนนะคะ ตอนนี้ลูกพี่หนูโดนนะคะ เขาหลอกลูกพี่หนูมา
คลิปนี้ถูกเผยแพร่นะคะในเพจดังเจ๊ม้อยบีพลัส
2 เดือนกว่า ตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ
ข้อความก็คือหลอกโอนเงินร่วมแสนทำมาเป็นเดือนพอจับได้
บอกว่า
ก็กราบแทบเท้าตอนโกงไม่คิดนะคะแล้วก็ฝากบอกพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะว่าถ้าให้ดีเนี่ยรับเป็นเงินสดดีกว่า
หนูเป็นคนประมาณหนูก็ไม่รู้นะว่าเขาจะโอนมาให้จริงหรือว่าไม่โอน หนูจะมาบอกถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะที่ขายของตามตลาดหรือขายของ
ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเรานะคะ ลงพื้นที่ไปที่ร้านรัชชาไก่สดอิสลามของนายฮารุนเกตประทุม ที่ตลาดบัวทองนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกค้าประจำจะเลือกไก่ช่วงที่เจ้าของร้านเนี่ยออกไปส่งสินค้า จะมาซื้อไก่วันละหลายรอบค่ะ รอบหนึ่งก็ประมาณ 1-2,000 บาท จะเลือกขอโอนเงินเข้าบัญชี แต่พอมาตรวจสอบเนี่ยกลับไม่พบเงินโอน แล้วไล่ตรวจสอบไปย้อนหลังปรากฏว่าเอ้าไม่มีโอนมาให้เลยอ่ะรวมเป็นเงินทั้งหมดกว่า 100,000 บาทค่ะ
การสั่งของเขาเนี่ย15 โลบ้าง20 โลบ้าง25 โลบ้าง ทำไมผมยังไม่เห็นยอดเงิน960ตัวนี้โอนเข้ามาในบัญชี ผมก็เลยให้ลูกน้องไปถามเขาว่า ได้โอนเงินมาหรือยังผมย้อนหลังดูเนี่ยตั้งแต่เดือน 7ก็ยังไม่เจอเลขบัญชีเขาโอนเข้ามาเลยก็ไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ
ภายหลังทราบเรื่องนะคะ ทางร้านก็เลยสอบถามผู้หญิงคนนี้เขาก็ยอมรับเลย บอกว่าใช่ไม่ได้โอนเงินจริงทำไปเนี่ยเพราะว่าก็อยากได้เงินเนี่ยอยากรวย แล้วก็ไหว้ขอโทษเจ้าของร้าน ขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องอย่าให้เป็นคดีความค่ะ
เมื่อวานพี่ได้ชดใช้ไปกับเจ้าของร้านแล้วอะค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่พี่
50,000ค่ะ
พี่มีอะไรอยากจะบอกเจ้าของร้านไหมครับอยากฝากขอโทษหรืออยากพูดชี้แจงอะไรกับสังคมไหม
ขอโทษค่ะ ขอโทษจากใจจริงๆค่ะแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะมันเป็นความผิดพลาดจากตัวพี่เองค่ะขอโทษด้วย
ทางด้านของคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ คือร้านขายเนื้อที่อยู่ตรงข้ามค่ะ บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะมาเลือกซื้อไก่ตอนเจ้าของไม่อยู่ร้านประกอบกับว่าลูกค้าเยอะทำให้คนในร้านเนี่ยไม่ทันสังเกตนะคะ ทีนี้พอหลังเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ร้านค้าเขาก็จะตรวจสอบเงินน่ะอย่างละเอียดเลยจะได้ไม่ถูกหลอกแบบนี้ค่ะ
นะแต่ไปกดหน้าของธนาคารเฉยๆแต่ไม่ได้ยืนยันอะไรอย่างนี้ ให้ลูกน้องดูแล้วปุ๊บแล้วก็อ่ะไปแล้วนะโอนแล้วนะเขาก็ยังไม่ทันเช็คหรอกลูกพี่เขาก็ไม่อยู่ ไปที่ร้านเสร็จปั๊บพอเย็นมาผมเช็คเลยว่าใครยังไม่โอนไม่โอนปุ๊บผมโทรตามเลย ว่าโอนยังโอนยังถ้าโอนแล้วส่งสลิปให้ผม อันอะไรไอ้คนละครึ่งอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะแต่ยังไม่ทันดูเลยไปแล้วบางทีเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง บางทีมันช่วงชุลมุนลูกค้ามายืนเยอะรอบร้านเลยเราก็รีบคนนั้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอาไอ้คนนี้บอกเอาเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะนี่ไงช่องโหว่เป็นแบบนี้ไง
ชัดเจนนะคะ
ครับ
ส่วนเจ้าของร้านไก่สดค่ะก็ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ได้เรียกค่าเสียหายเบื้องต้นแล้วเนี่ยคือ 50,000 บาทจากค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ย 100,000 บาทนะคะเดี๋ยวจะหารือกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่นะคะ
อืม ช่องโหว่มันก็มีทุกอย่างนะเทคโนโลยีมีเราก็ต้องตามไม่ทันด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ